ค่าระบบนิเวศเนาะ มันก็มาอยู่แล้วก็มีอะไรเยอะอีก แฟน แฟนโดนต่อยจน
นั่นนั่นแตนนั่นรังแตนนั่น
ต้องถามแบบนี้ครับ
ผึ้งก็มี เออผึ้งก็มาอยู่หน้าฝน
น่ารักแต่ อ้อหนู
อ่ะ ใครชอบปวดฟัน เอายาตัวเนี้ย เขาเรียกว่าผักคราดหัวแหวน นะเอาตัวนี้เคี้ยวแล้วที่ฟัน เคี้ยวมันจะเป็นยาชาแล้วจะหายภายในห้าทีจะหายปวดเลย แบบนี้นะเออ ชา
แต่ใช้ได้อยู่มันชาเนาะ
อืม มันเป็นยาชา
ชื่อชื่อยาอะไรนะฮะเนี่ย
ผักคราด
ผักคราด
หัวแหวน
หัวแหวน
เห็นไหม
แก้ปวดฟัน
ระบุญวิน
แก้ปวดฟันเป็นยาชา
นี่ครับ
ผักระบุญ
เหรอเมื่อกี้ใครเคี้ยวอ่ะ นะเพชร
ตรงนู้นก็มีต้นกระท่อมเห็นไหมปลูกอยู่สี่ห้าต้น แต่มันนอนมันกินใบนอนมันชอบกินกับคนเนี่ย
แล้วตังยายซื้อขนมให้ยายเลยเนาะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
คืออะไรอ่ะ ถั่วอะไรอ่ะ
ใครรู้ว่าถั่ว
เดาไงเดา
มันเหมือนถั่วพูแต่
เป็นนักวิทยาศาสตร์เดาก่อน
ตัวผู้กลายพันธุ์
กลายละคม
เป็นเอเลี่ยน
พี่ชานสั่งไอ้ต้นนี้ที่ไหนครับเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ ไอ้ดาบดาบน่ะ
อ๋อมันมีเม็ดพันธุ์ที่บ้านอยู่เดี๋ยวไปเอาเพราะว่าเมื่อก่อน
ออนอยู่พี่
เกษตรอำเภอให้เม็ดมาปลูก
โอเคครับ
มันอยู่ตัดต้นเลย
ก็เลยมีขยายพันธุ์ได้เยอะ
ตัดต้นทิ้งเลย
กับส้มตำเนาะ
อันนี้โดไม่รู้ล้มครับเนี่ยต้นนี้
เอาไปดองเหล้า
โดไม่รู้ล้ม
โลหิตจาง
พับพลา
ทับปลา
ไว้ต้มโลหิตจาง
ตัดใช้รากมันต้ม แก้ได้ดี อันนี้เท้ายายม่อม เห็นไหม
เท้ายายม่อม
เนี่ยเท้ายายม่อมนี่เขาไปทำยาห้าราก
นี่เท้ายายม่อมนะครับเนี่ย สรรพคุณอะไรฮะเนี่ยท้า
เอ่อแก้ แก้อะไรถอนพิษไข้
อ๋อ
ถอนพิษไข้แล้วก็แก้พิษจำแดงได้ดี
นี่ฮะ
อันนี้ใบหมี่
ใบมี
ใบหมี่เนี่ยจะให้เด็กๆทดลองนะครับใบหมี่ในสมัยก่อนเราใช้เป็นยาสระผม เวลาไปขยี้น้ำจะเป็นฟองเลย
อ่า
นะเป็นฟองแล้วมีกลิ่นหอมอ้าว
ใบมีครับเนี่ยใบมี
เอาลงไปขยี้ดูไม่เชื่อผม
ลงไปดิ
ขยี้เลยขยี้เนี่ยมันจะเป็นเมือกแล้วเป็นฟอง
นี่น้ำอ่ะ นี่น้ำอ่ะ
เออน้ำนี่ก็ได้อ้าว นี่เลยขยี้เลย ไปเรื่อยๆขยี้ให้ใบมัน
ใบมันแตก
เออเป็นเมือก
เหมือนใบกระท่อมอ่ะ
เป็นไง เป็นเมือกกันนะเป็นเมือกก็ใช้สระผมได้
ไหน เมือกไหมลูก
เฮ้ย
เมือก เมือกแล้วครับเนี่ยสระผมได้ดีแล้ว
อ่า เออ
มาใครจะสระผมอ่ะ
ก็ <laughs> เห็นไหม
เออ
เออนี่เออองค์ความรู้อันนี้ก็เรียกว่า
ว่าพี่ได้ไปพา
เล็บเยี่ยวเล็บเยี่ยวสัตว์
แมว
บักผีพวน
ปักผีพวน
นมภาษาไทยเรียกนมควาย
อ่า
ตุมกรีนนะ
ตุมกุยตุมกุย
ตุมตุมกรีนตุมกรีน
ตุมเตรล
ตุมกรีนเออนั่นแหละเขาเรียกว่าบักผีบักผีพวนทางนี้แหละนะครับ
ไอผลสีม่วงๆหรือเปล่า
ไอ้ผลแดงๆอ่ะส้มๆจะเป็นพวง
สีแดง
อืม
ๆมันกรีนแล้วอ๋อ
ส่วนอันนี้ เล็บเยี่ยวหรือว่าสังเคริญภาษาเขมรใช้รากมันเป็นยาบำรุงร่างกาย
เล็บแมว
อืม
รากมันเป็นยาได้ดีมาก
มาตัดตัวทิ้งก่อน
ผลเขาดูผลหน่อย
เนี่ยครับ กินแล้วมีรสเปรี้ยว
แซ่บ
อมหวาน
เปรี้ยวๆอีกแล้ว
ครับ อ่ามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครู
คุณลองกินดู
ครับ
อันนี้เขาเรียกตะแบก
อ่าต้นตะแบกลูก
ตะแบกนะครับ ตะแบกในเวลาต้นมันตายหรือว่ามันล้มตายเนี่ยนะครับมันจะมีแมลงมอดมากิน เขาจะเรียกว่าต้นเขาจะเรียกว่าขอนดอกละ
อืม
ขอนดอกนี่เป็นยาบำรุงครรภ์เรียกว่าครรภ์รักษาหลับสตรีที่กำลังท้องเนี่ยเอาต้นขอนเอาขอนดอกเนี่ยมาต้มกิน
อ๋อ
นะครับ จะเป็นขอนดอกจะเป็นไม้ได้สองนี่คือไม้ตะแบกแล้วก็ไม้พิกุล นะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้นนี้
อืม
กำลังฮิตครับ ชุมแสง
ชุมแสง
บ้านเราเรียกอะไรกันแซงแต่ชื่อเขาชุมแสงนะครับเป็นไม้มงคลคนสมัยโบราณใช้ไม้นี้ทำขื่อทำอะไรแปรวัดทำเสาข้างบนวัด
อ่า อ๋อ
ทำบุษรา
เป็นไม้ขนาดใหญ่ไหมฮะ
เป็นไม้ขนาดขนาดใหญ่อ่าแล้วก็เป็นไม้มงคล เออทุกวันนี้ไปอยู่ตามปั๊มน้ำมันใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าชื่อเขาดีครับชื่อชุมแสง
ครับ
ครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นยายาเหมือนกันนะเนี่ย นะ เรียกว่าอะไร
คนคนไทยเรียกต้นสาบเสือ
เออสาบเสือนะครับ ไล่แมลงได้จริงๆรากก็เป็นยาบำรุงกำลังด้วยนะ รากหมดครับประมาณนี้ไปเดินไปดูตรงอื่นอีก
ไป
ทานขายเลย
เมื่อกี้ฮะเนี่ย
หัดสกุลไทย
หัดสกุลไทยนะครับเนี่ย
ครับหัดสกุลอ่อน
แก้แก้อะไรฮะ
แก้ไข้ครับที่ติดสำแดง
โอเคครับ
ครับ อันนี้ต้นมะพอกเนี่ย
ชั้นใหม่ครับใหม่อันนี้ต้นอะไรฮะเนี่ย
เอาไปส่งที่ร้านหนูด้วยจ้ะ
ต้นมะเกลือฮะ
ครับ
มะเกลือในสรรพคุณก็เป็นยาฆ่าพยาธินะครับหรือเอา
จ้า
อ่า
ลูกมันไปย้อมผ้าได้ได้สีสีดำอ่ะนะ
เดี๋ยวนี้เลยเด้อ
อืม
ครับ
มะเกลือ
ได้ ผ้าผ้าไหมย้อมมะเกลืออัตลักษณ์ของชาวกุยอ่ะนะ
เกลือ จ้า
อืม
ครับนั่นแหละ
เอาใบแบบนี้เราไม่รู้จักแล้วนี่เนาะ
ใช่ ลูกมันจะเป็นสีเขียวๆถ้าสุกแล้วก็ดำๆนะพยอม
เอ่อ เอ่อต้นพยอมต้นพยอม
ครับพยอมก็จะมีอยู่หลายต้นอยู่ มหาลัย เขาไปวิจัยและไปทำเป็นครีมทาหน้าเด้ง
อันนี้อะไรนะฮะ
เบญจรงค์
เบญจรงค์
เบญจรงค์ห้าสี
เบญจรงค์ห้าสีครับ
สวยนะ
โอ
ดูเนาะ
้
เนี่ยเขาก็ไปทำเป็นเครื่องสำอางได้นะแต่ประคุณก็ลดสิวลดฝ้า
ทำให้หน้า
ทุกอย่างเป็นยาหมดแหละ